พีทโทรตามแล้วเนี่ย
ไปไป
พี่พีท
รถรอหน้าบ้านแล้ว
พี่จุ๋มไม่ยอมเดินออกจากบ้าน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขา มัวแต่แงะเอาพวงองุ่นไปให้แม่พี่พีทอยู่นั่นแหละ
แม่อยู่โรงพยาบาล
อืม
อ๋อจะไปเยี่ยมหมอได้เอาไปสิ
อืมโอเค
ค่ะ
บอกแล้วไม่เชื่อบอกว่าให้ลุกลุกลุกก็ไม่ยอมลุก อะไรพี่จุ๋ม บอกให้จุ๋มลุกลุกจุ๋มก็ไม่ลุก
นี่เอาโกยใส่เนี่ย
เอาอะไรโกย
นี่ไงอันนี้ใส่
ไม่เดี๋ยวมันหายอย่าทำมัน
มันจะหายอะไรล่ะ
อยู่เฉยๆอย่าไม่ยุ่งของหนูทิ้งไว้อย่างนี้ล่ะ
เอา แล้วเมื่อกี้พี่หาซิปล็อกมาใส่อ่ะ
ไม่เอาแล้วคือบอกเอาซิปล็อกไม่ได้เอาถุง
อืมอร่อย
ไม่กิน
ไป ไป
ยังยัง บอกว่าไม่เอาแล้วยังยัง ยังไม่ไหวจะค้นของอีกยังยังยัง
ใส่นี้ ใส่ของกินไป
โทษใครดีคะ แก้มบุ๋มเหรอคะ ได้ทุกคนโทษแก้มบุ๋ม พี่จุ๋มหนูลงแล้วเนี่ยหนูลงก่อนเนี่ย ยังไง พี่จุ๋มหนูจะฟ้องพี่พีว่าพี่พีพี่จุ๋มไม่รีบ
แล้วคุณนะทิ้งของแต่
คือทิ้งอะไรหนูยังไม่ได้ทิ้งอะไรเลยเป็นไรอ่ะ คือต้องหาเรื่องกันให้ได้เลยต้องมือต้องจับผิดกันให้ได้เลยมันเป็นอะไรเสื้ออยู่ในมือแล้วทุกอย่างพร้อมคือรอพี่จุ๋มคนเดียวตอนเนี้ย พี่จุ๋ม ทุกคนรอพี่จุ๋มอยู่
เสร็จแล้ว
คุณหญิงเมื่อไหร่จะลงมา
บอกว่าอะไรวะ กลุ่มวางของลบ
เธอมีแมสหรือเปล่า
ฮะ
มีแมสบอ
ไม่เอาเอ้ย ไม่มี ไปเอาในรถผมนะ
คือเรา ดูดู
มาล็อกเลยถุงนะมาล็อกเลย
อันนี้มันอันล็อกจ้ะแม่นาง
มันไม่ล็อก มันไม่บล็อกเออมันไม่ล็อกเราเนี่ย
เสียงพี่พีทน่ากลัวไม่เขาอยู่โรงพยาบาลเขาก็ทำขึมไปงั้นแหละ พี่จุ๋มพี่พีทน่ากลัวไหม
คุณพี่เหรอ
อืม
ไม่นะ
ดูดูดูช้ามากคนเดียวเลยดู พลุงพลัง
ไม่น่ากลัวนะคะ
พี่จุ๋มเลย แผ่นนั้นนะที่จะมาเปลี่ยนนะ
เอาไหน นึกว่าจะไปนู่น
อะไรพี่จุ๋ม
จะไปนู่นเหรอ
สมุดบัญชี บัญชี
ไหนรูปอะไรก่อนจ๊ะ
รูปให้มันเปิดขึ้นนิดนึงแล้วก็ค่อยแตะ
ไม่ได้คุณบุ๋ม
โอ้โห
มันไม่เป็นนี่เหมือน
มันแค่เปิดให้มันเอาแตะดิ
ไหนแปะแปะนี่เหรอ
ไอเออ
ไม่เห็นได้เลยอ๋อ
แตะข้างล่าง
ได้แล้ว นะ
พี่โจไม่ใช่อ่ะ
คุณพี่ได้
คือคิดไปเองหยุด คนที่ช้าคือใครอ่ะความจริงมา คราวนี้ความจริงมา
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ได้ยังไงจะบ้าเหรอ
ไป
คือ
ไปไป
คือเชื้อมันติดกันหรืออะไรเรื่องเนี้ย ติดเชื้อ
เราติด เป็นโรคติดต่อ
จริงๆ จุมมารีช้าเห็นไหมบอกแล้วบอกว่าให้เตรียมตัวเตรียมตัว
เอาเสื้อคลุมแล้ว
เฮ้ยขอบคุณค่ะ คือหอบตอนเนี้ย
ประตูคุณพี่ไปเปิดเนาะ
หลักฐานเต็มตอตอแน่จริง พี่พีก็จะเห็นความจริงล่ะ คุณเหนื่อยเกินแก
อืม พี่เขาบอกไปนั่งกับเขาก็ได้ค่ะ
ฉันตะโกนแหกปากเรียกเธออยู่
ทำไมนะ
อ๋อเดี๋ยวไปขอ เอ๊ะวันนี้พี่พีไม่ได้ขับรถออกจากบ้านเหรอ
ครับ
ขับคันไหน
เออ
ไม่ได้ขับใช่ไหมเพราะพี่พีเหมือนเขารถเขามารับปะหรือยังไง ถามก่อน พี่จุ๋มขวดน้ำเขาเสียงดังอ่ะ ก็กิน วันนี้พี่พีไม่ได้ขับรถออกมาหรอ เสื้อคลุมมาแล้วค่ะ คุยให้รู้เรื่องก่อนโห พี่บอกทำงานไม่เป็นสุขเลยชะนีสาว เสื้อมาแล้วนี่ไง พี่พีทพี่พีทขับรถออกมาเปล่าวันเนี้ย อ๋อก็คือคันนี้ก็คือจะมาส่งพี่พีทที่บ้านใช่ไหม งั้นหนูก็จะเอาองุ่นกับเสื้อไว้นี่เนาะ โอเคพี่จุ๋มพี่พี่จุ๋มช้าหนูหนูวิ่งขึ้นวิ่งลงเอาของเนี่ย พี่จุ๋มเอาสเตเอาเอาไอ้นี่มาป้าบินมาปะ
เอามาค่ะทิ้งอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
อยู่ในรถแล้วพี่พีเชื่อไม่เชื่อนะรอดูใน
นี่ไง
TikTok ได้เลย จริง
คุณบุ๋ม ก็พี่เห็นคุณยังต่อเดโก้อยู่เลย
จุ๋มจุ๋มผิดจุ๋มก็ต้องยอมรับผิดค่ะ ว่าจุ๋มช้าบุ๋มบอกว่าอีกสิบนาทีรถมาจุ๋มก็ต้องเตรียมตัวค่ะ
องุ่น เปลือกไม่มี
จริงจุ๋มช้าเห็นไหม
องุ่นไร้เปลือก
คือจุ๋มก็ต้องเตรียมตัวบุ๋มลุกแล้วเห็นปะพอพี่พีทบอกปุ๊บบุ๋มลุกเลยวิ่งรัน คือบุ๋มอะไอเรื่องไฟลนตูดบุ๋มถนัดอยู่แล้วแต่จุ๋มจุ๋มเพิ่งเป็นเด็กฝึกหัดเรื่องนี้จุ๋มมันไม่ถูกต้องค่ะจุ๋มต้องฝึกอีกเยอะถ้าจุ๋มจะทำแบบบุ๋มอะ ชาทั้งสองจ้าแม่บอก
เออ
แม่ก็บอกว่าชาทั้งสองจ้าอ่ะจบ งั้นเราจับมือกัน
ฮะ
เราบล็อกคนใน TikTok กันเถอะ
ว่าอะไรฮะ
เพราะว่าเราช้า
โอ้ยคุณพีทไม่ว่าหรอกช้าช้าแค่เท่าไหร่กี่ห้านาทีห้านาที
ป้าเขาไม่ได้ว่าอะไร เกรงใจพี่เขาไง ใจปะ แกเข้าใจปะ ฉันไปนอนก่อนดีกว่า บล็อกยังไงหมด เงินบล็อกตัวเอง
เขาน่าจะตามเจออยู่นะ
เรื่องอะไร
เขาบอกเราบอกเขาค่ะด่วนเอ้ยเราบอกเขา เขาก็หาคุณเจออยู่ดีปะ
คือบล็อกตัวเอง
บล็อกตัวเอง
ฝึก ฝึกวินัยก่อน คือนั่งต่อเลโก้ได้สองชั้นนะกลับมาเตือนหนูด้วยนะ
อ๋อ เนาะ
จริงๆหนูเอาเลโก้มานั่งแบบ เล่นไปเล่น ถามพี่ของกันสิ เขินนะแก
รถเขามีกระจกกัน
ถือว่าพี่จุ๋มอยู่นานเพราะไปกันได้จริงๆเขาไปกันมาหลายรุ่นแล้วยังจุ๋มยังอยู่ รุ่นต่อรุ่นแต่จุ๋มรุ่นรุ่นต่อยาวไว้ก่อน
จุ๋มยังไม่มีผู้ถือซอดถือทอดตอนนี้
สืบทอดไม่มีจับหลานมาจับเพื่อนมาเพื่อนก็ไป
เออ เพื่อนก็ไป
หลานตอนนี้เป็นสืบทอดยายเก่งละ
อืม
ทายาทอสูรเวอร์
ระยะอสูร เป็น แพ็คของช่วยยังเก่งอยู่ตอนเนี้ย
นี่เก่งเขามีเด็กตามเดินต้อยต้อยต้อยสามคนเนาะ
สามสอง
ก็ไอ้นี่เอออันดาเวลาอันมาอันดาก็รวมทีมเขาก็ไปฟังรุ่นรุ่นเดียวกันพอดีเนาะ
อ๋ออันดาอีกคนหนึ่งเหรอ เวลาอันดามาเออ อันดาสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด
โอเคทุกคนหนูไปก่อนนะมันเมื่อยอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ
ที่นี่มีนะมีนะมีสนามเทส เช็ค
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเราทำตัวเป็นคนว่างไหมมาฝึกสุด
มีโยคงโยคะนั่น
มาลงโยคะ
เออ อะไร
พักก่อนจุ๋มเดือนนี้เดี๋ยวเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ละ ไปวุ่นวายยาวแถวบ้านต่อ
อุ้ยตายแล้วพี่อิงส่งอันนี้มาแน่เลย ให้เขาฝากบ้านไปกันเนาะ
ฝากไว้ดิ
ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ